สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมครืนพรานหนุ่มน้อยนะครับผม เมื่อนี้พรานหนุ่มน้อยมีงานคืนมารีวิวก่อนส่งนะครับผม อ่า บ่ได้ลงคลิปโดนแล้วนะครับผมก็สิลงให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งให้ผู้ชมได้เบิ่งได้ฟังนะครับผมว่าคลื่นแต่ละชุดแต่ละรูปแบบมันใช้งานจังไดนะครับผมสิอธิบายให้ได้ เข้าใจกันนะครับผมเพื่อเป็นการมองหาคลื่นมาใส่นะครับผมบ่ว่าที่สั่งจากผมหรือจากค่ายใดก็ตามนะครับผม อันดับแรกผมแนะนำให้ ปรึกษากับค่ายนั่นก่อนนะครับถ้าท่านที่สั่งนะครับผม เพื่อยัง เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพในการสั่งของท่านนะครับผมท่านท่านเอาไปใช้งานนะครับสั่งมาแล้วต้องมีประสิทธิภาพเสียเงินแล้วต้องได้ของดีนะครับผม ทุกค่ายดีหมดนะครับผม ทุกค่ายเพิ่นคำนวณเพิ่นคิดค้นออกมาดีแล้วนะครับผมอยู่ที่ว่า ท่านที่สั่งมาในรูปแบบใดนะครับผมเพราะนั่นเองที่มาใช้งานรูปแบบใดนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับผม อ่าก็เริ่มเข้าฤดูกาลต่อไก่แล้วนะครับผมคนก็เริ่มสั่งเข้ามาแล้วนะครับผม สั่งเข้ามาหลายนะครับผม วันนี้มาเบิ่ง ผมสิอธิบาย ชุดแรกนะครับผม ชุดแรก รูปแบบแรกก่อนนะครับผม รูปแบบนี้เขาเรียกว่าคลื่นผีเสื้อนะครับผม ผีเสื้อนี่ถ้าเป็นมือใหม่บ่บ่เหมาะนะครับบ่เหมาะในการใช้งานนะครับผม มือใหม่ เพราะว่ามันสิยุ่งยากในจังหน่อยนะครับผม เพราะฉะนั้น แนะนำให้ไปเล่นบ่วงเดียวสินะครับผมมือใหม่ ตัวนี้สเปคของการใช้งานนะครับผม ก็คือ ต่อนกได้ต่อไก่ได้ดักทางไก่ได้ นะครับผมล้อมตีไก่ได้ ล้อมตัวเมียได้นะครับผม หนึ่งชุดนะครับผมสามารถ เล่นได้หลากหลายรูปแบบนะครับผม วันนี้ วัสดุในการใช้งานนะครับผมในการใช้ทำนะครับผม เอ็น เก้าสิบปอนด์นะครับต่อไปพี่อีห่วงทองแดงล็อกอัตโนมัตินะครับผม ลักเป็นลักสแตนเลสนะครับผม ลักสแตนเลส สองจุดสี่ มิลนะครับผมเป็นสองมิลนะครับผมมันสิบ่งอง่ายนะครับถามว่างอบ่งออยู่ครับแต่ว่ามันบ่ค่อยงอง่ายนะครับผม มันสิต่างจากสองมิลนะครับลักแห้งน้อยแห้งงอไว้นะครับผม อันนี้ สองจุดสี่ มิลถือว่าอยู่ระดับกลางนะครับบ่ใหญ่เกินไปบ่น้อยเกินไปนะครับผม ชุดนี้จำนวนสิบห้าลักนะครับผม สิบห้าลัก อันนี้หนึ่งชุดนะครับผมเพิ่นสั่งเข้ามานะครับ ตัวนี้ขนาดบ่วง สี่จุดห้า นิ้วนะครับผม สี่จุดห้า นิ้ว ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ก็คือกันนะครับเพียงแต่ว่าเพิ่นสั่งเข้ามาบ่ให้โยงลักนะครับก็สิเป็นราคาหนึ่งนะครับผมไปโยงลักเองนะครับผมเนี่ย ให้เบิ่งว่าเป็นลักสแตนเลสนะครับผม ตัวนี้ตอกเบอร์นะครับผม ตอกเบอร์ทุกลักนะครับผม จำนวนสิบห้าลักด้วยกันนะครับผมตัวนี้ เพิ่นสั่งเข้ามาแล้วการพันไล่ลักนะครับผมพันไล่เกี่ยวคู่นะครับบ่แม่นเกี่ยวเดียวนะครับผม เอ็นสองเส้นที่ได้เป็นเกี่ยวคู่นะครับผม นะครับ หยอดกาวหยอดยังให้พร้อมนะครับผมไปไปฮอดท่านจะไปโยงรักเอานะครับ อันนี้ วันนี้มาเบิ่ง ครืนตีนะครับผมตัวนี้ ขนาดบ่วงบ่ใหญ่นะครับผม ตัวนี้อยู่หกนิ้วนะครับผม เห็นเบอร์ร้อยยี่สิบนะครับผมต่อไปพี่อี ห่วงทองแดงล็อกคาอัตโนมัตินะครับผม ลักสแตนเลสนะครับผม ตัวนี้ สองจุดสี่ มิลนะครับความยาวเจ็ดนิ้วครึ่งนะครับผมตามสั่งนะครับ ตัวนี้ จำนวนสิบแปดลักนะครับผมตัวนี้ ไล่เกี่ยวคูคือเก่านะครับพันลัก ครับ ลงรายละเอียดการใช้งานนะครับผมอันนี้บอกตรงๆนะครับผมประโยชน์ของเขาได้แค่ตีนะครับผม ส่วนการไก่ที่จะเดินติดบ่ติดนี่ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับผมบางเทื่อก็เดินติดก็มีนะครับมันจะอธิบายบ่ถูกนะครับ บางเทื่อไก่มันวิ่งหรือมันแล่นนะครับผมจังติดจังซี่แต่ส่วนหลาย ผมส่วนหลายแล้วผมพ้อมาเนี่ยคือตีแล้วจังติดนะครับเพราะว่าออกแบบว่าเป็นคลื่นตีนะครับบ่แม่นออกแบบมาให้เป็นคลื่นที่สามารถเดินแล้วติดได้นะครับผม ต้องต้องแยกแยะนะครับผม อ่าส่วน ขนาดบ่วงเนี่ยผมอยากให้เข้าใจนะครับผมว่า บ่วงมันใหญ่ก็จริงนะครับผมแต่ว่า เวลาติดนะครับผมถ้าเป็น บ่วงบ่เกินห้านิ้วเวลาติดติดขานะครับขาไก่บ่เกินนิ้วก้อยผมเนี่ยครับ มันติด มันบ่ได้ติดโตไก่นะครับบ่วงน้อยส่วนบ่วงใหญ่สิหกนิ้วนี่สามารถติดโตไก่ได้ก็คือติดคอติดปีกได้นะครับผมติดขาได้ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจนะครับว่า บ่วงใหญ่เท่าใดไก่แฮ่งย่างรอดดีจังซี่ มันจังติดดีบ่แม่นนะครับผมแฮ่งบ่วงใหญ่เท่าใดไก่แฮ่งย่างรอดนะครับผมรอดบ่วงไปเลย เผลอๆบ่ย่างมาไก่ซ้ำครับผม ไก่ป่านะครับผมสัญชาตญาณของไก่ป่านี่ คือ อีหยังสูงส่ำหน้าอกมันเพิ่นมันสิพยายามย่างหลีกเลี่ยงนะครับอะไรที่สูงเท่าหน้าอกมันมันจะเดินหลีกเลี่ยงให้ได้นะครับถ้าหลีกว่าได้ก็จังย่าง ย่างส้นนะครับผมสัญชาตญาณของไก่ป่านะครับผมมันที่เป็นจังซั่นนะครับ วันนี้บ่วงเดียวนะครับผมผมสิอธิบายบ่วงเดียวให้ฟัง ให้ให้ผู้ รับชมได้ฟังนะครับผมว่า บ่วงเดียวใส่จังใดแน่นะครับผมมือใหม่นี่เหมาะนะครับเหมาะสำหรับบ่วงเดียว เป็นอย่างผมคือว่าเหมาะนะครับมันใส่ง่ายบ่ค่อยยุ่งยากนะครับผมแต่มันพกจำนวนหลายหลักซื่อๆครับผมเท่านั้นเอง คือเก่านะครับผม เอ็น เก้าสิบปอนด์ต่อไปพี่อีนะครับบ่วง สี่จุดห้า นิ้วนะครับผม ลักสแตนเลส หกจุดห้า อ่ายาว หกจุดห้า นิ้วนะครับผม สองจุดสี่ มิลด้วยกันนะครับผมจำนวนสามสิบเอ็ดหลักห่วงทองแดงล็อกขาอัตโนมัตินะครับผม นี่นะครับ ต่อไปพี่อีนะครับต่อนกต่อไก่ได้ครับผมมันนี้ งานลักตอกเบอร์นะครับผม นะครับ บัดนี้มันสิมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับผมเป็นบ่วงสี่นิ้วก็คือชุดนี้นะครับผม ชุดนี้บ่วงสี่นิ้วนะครับผม สี่นิ้วผมสิอธิบายเข้าใจนะครับผม สี่นิ้วนี่ผมบอกได้ว่ามันมันจบนะครับผม จบจังไหนวะทีครับมันติดไวนะครับผมติดเร็วครับครับผม ไก่ตัวผู้ตัวแม่ก็ติดปกตินะครับผมตอนนกในปกตินะครับผม ผมใส่ส่วนโตอยู่กับสี่นิ้วนะครับ ตัวนี้ ขนาดวงของมันในสี่นิ้วนะครับความยาวของลักอะคือจังผมอธิบายมานะครับผม ตัวนี้สามสิบเอ็ดลักคือกันนะครับผมหัวทองแดงล็อกขาอัตโนมัติให้กันนะครับผมทุกชุดล็อกขาอัตโนมัตินะครับผม งานตามสั่งนะครับผมเวลาสั่งใส่ผมผมแนะนำอยากให้ให้ปรึกษาก่อนนะครับผมว่า อ่า ค่ายนี่เพิ่นเฮ็ดจังซี่บ่ตามสเปคเขาต้องการบ่จังซี่นะครับผม เขาต้องการแบบนี้แบบนี้จังซี่นะครับผมอยากให้ท่านปรึกษาครับแต่ละค่ายนะครับผม คือในนี่เป็นงานตามคิวนะครับผม ถ้าท่านมักแบบใดท่านต้องการแบบใดโทรมาปรึกษากับผมก่อนนะครับผม ถ้าอยากให้จบจบผมแนะนำเนี่ยนะครับผมสี่นิ้วรอบก็ได้รอบใกล้ก็ได้ดักทางก็ได้นะครับผมต่อต่อก็ได้ ถึงบ่วงมันสีน้อยแต่มันจบนะครับผม สี่จุดห้า สี่นิ้วอยู่สับนี่บ่เกินนี้ ถือว่าจบเลยนะครับผม ในการใช้งานของเขานะครับผม แต่ว่ามันก็ต้องพกจำนวนหลายคือว่าล่ะครับ วันนี้ งานนะครับผม รายละเอียดก็สิประมาณนี้นะครับผมสีอื่นบ่รับเฮ็ดนะครับผมเฮ็ดแต่สีน้ำตาลใบไม้แห้งเขาธรรมดานะครับผม บัดนี้การย้อมเอ็นการย้อมผมสังเกตในแสงนะครับผมสิบ่มีสะท้อนแสงนะครับผม นี่นะครับ ถ้าแสงเข้ามันก็สิโปร่งสินะครับผมนี่ บ่สะท้อนเป็นเงานะครับผมบ่แม่นเงายิบยับนะครับผม นี่นะครับ ผมย้อมให้มันด้านนะครับผม <coughs> บ่ใช่ว่าด้านคักนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาเบอร์โทรขึ้นไว้หน้าจอนะครับผม หรือว่าอยากโทรมาปรึกษาคลื่นที่ท่านมีอยู่มันใช้บ่ได้ผลผมก็สิแนะนำให้นะครับผม หรือท่านต้องการเล่นแบบใดโทรมาคุยกันครับผม ผมสิแนะนำให้นะครับผมก็บ่ได้เก่งแต่ว่าก็พอให้คำตอบได้นะครับจากประสบการณ์ของผมและของลูกค้าแต่ละคนนะครับผม คำตอบมีให้ทุกท่านครับผม นะครับถ้าสนใจเบอร์โทรอยู่หน้าจอนะครับผมโทรเข้ามาโลดครับผม จังใดก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม มื้อนี้ก็สิแพ็คของ ส่งก่อนนะครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับผมขอบคุณผู้ติดตามขอบคุณผู้กดไลค์กดแชร์นะครับฝากนำนะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ได้ด้วยครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ